นักเรียนสวัสดีนะคะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะ วันนี้วันพฤหัสบดีละ ใกล้ละพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องกฎกติกาเทเบิลเทนนิสเบื้องต้นว่าเป็นอย่างไร คร่าวๆให้นักเรียนดูก่อนเนาะโอเคเดี๋ยวครูเปิดคลิปนักเรียนดูนะ
ครับ
คะ
เอ่อ
ให้นักเรียนทุกท่านปิดไมค์ของท่านเลย ปิดไมค์เลยนะ ได้ยินเสียงไหมคะ
ได้ยินครับ ได้ยินครับ
นักเรียนดูเลย ดูกฎกติกาคร่าวๆเนาะวันนี้
กฎกติกาเทเบิลเทนนิสที่นักเรียนควรทราบเพื่อที่จะได้เข้าใจในการเล่นกีฬาเทเบิลเทนนิสได้อย่างถูกต้อง
จากนายกิต ติพิชา
และชมการแข่งขันได้อย่างมีความรู้ความเข้าใจ
นักกีฬาเทเบิลเทนนิสทีมชาตินะคะนี่เป็นนักกีฬาทีมชาตินะลูกนะ
และความเพลิดเพลินยิ่งขึ้น
เป็นลูกน้องรุ่นน้องของคุณครูเอง
อันดับแรก โต๊ะเทเบิลเทนนิส พื้นหน้าด้านบนของโต๊ะเรียกว่าพื้นผิวโต๊ะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีความยาว 9 ฟุต มีความกว้าง 5 ฟุต และต้องสูงวัดจากพื้นขึ้นมาจนผิวโต๊ะ 76 เซนติเมตร พื้นผิวโต๊ะอาจทำด้วยวัสดุใดๆก็ได้ แต่จะต้องมีความกระดอนสม่ำเสมอ เมื่อเอาลูกเทเบิลเทนนิสมาปล่อยลงในระยะสูง 30 เซนติเมตร โดยวัดจากพื้นผิวโต๊ะ ลูกจะกระดอนขึ้นมาประมาณ 23 เซนติเมตร พื้นผิวโต๊ะจะต้องเป็นสีเข้ม และเป็นสีด้านไม่สะท้อนแสง ขอบด้านบนของผิวโต๊ะทั้ง 4 ด้าน ทาด้วยขอบสีขาว มีขนาดกว้าง 2 เซนติเมตร เส้นของพื้นผิวโต๊ะยาว 2.74 เมตร ทั้งสองข้างเรียกว่าเส้นข้าง เส้นของพื้นผิวโต๊ะด้านกว้าง 1.525 เมตร เรียกว่าเส้นสกัด พื้นผิวโต๊ะจะถูกแบ่งออกเป็น2แดนเท่าๆกัน กั้นด้วยตาข่าย ซึ่งขึงตึงตั้งฉากกับพื้นผิวโต๊ะ และขนานกับเส้นสกัดโดยตลอด ส่วนประกอบของตาข่ายประกอบด้วยตาข่ายที่แขวนและเสาตั้ง รวมไปถึงที่ยึดโต๊ะ ตาข่ายจะต้องขึงตึงและยึดด้วยเชือก ซึ่งผูกติดปลายยอดเสาสูงจากพื้นผิวโต๊ะ 15.25 เซนติเมตร แล้วยื่นออกไปเส้นข้างของโต๊ะถึงเสาด้านละ 15.25 เซนติเมตร ลูกเทเบิลเทนนิส ลูกเทเบิลเทนนิสจะต้องกลมและมีเส้นผ่าศูนย์กลาง 40 มิลลิเมตร ลูกเทเบิลเทนนิสจะต้องมีน้ำหนัก 2.7 กรัม ต้องทำด้วยเซลลูลอยด์หรือวัสดุพลาสติกอื่นใดที่คล้ายคลึงกัน มีสีขาว สีเหลือง หรือสีส้ม และเป็นสีด้าน ลูกเทเบิลเทนนิสจะต้องเป็นยี่ห้อและชนิดที่ได้รับการรับรองจากสหพันธ์เทเบิลเทนนิสนานาชาติเท่านั้น ไม้เทเบิลเทนนิส ไม้เทเบิลเทนนิสจะมีรูปร่าง ขนาด หรือน้ำหนักอย่างไรก็ได้ แต่หน้าไม้จะต้องแบนเรียบและแข็ง 85% ของความหนาของไม้ จะต้องทำด้วยไม้ธรรมชาติ
ไม้เทเบิลเทนนิสอาจจะทำขึ้นจากวัสดุชนิดอื่น ๆ อีกก็ได้ เช่น ไม้เปล่าไส้คาร์บอน หรือวัสดุพลาสติก ไม้เปล่าธรรมชาติต่างกับไม้เปล่าไส้คาร์บอนหรือวัสดุอื่นอย่างไร ไม้เปล่าไส้คาร์บอน หรือวัสดุชนิดอื่น พื้นที่ความเด้งของหน้าไม้จะกว้างกว่าไม้ธรรมชาติ ตามกติกาสากลได้กำหนดไว้ว่าไม้เทเบิลเทนนิสจะต้องผลิตจากเนื้อไม้ธรรมชาติ 85% ที่เหลืออีก 15% จึงสามารถใช้วัสดุอื่นใดที่ไม่ใช่เนื้อไม้ธรรมชาติมาทดแทนได้ จึงได้มีผู้คิดค้นนำเอาวัสดุต่างๆ มาสอดแทรกไว้ในชั้นไม้ ยิ่งมีชั้นไม้หลายชั้น ก็จะให้ความเด้งกับลูกเทเบิลเทนนิสมากยิ่งขึ้น
หน้าไม้เทเบิลเทนนิสที่ใช้จะต้องมีวัสดุปิดทับ วัสดุนี้จะเป็นแผ่นยาง เมื่อปิดทับหน้าไม้รวมกับกาว จะต้องมีความหนาทั้งสิ้นไม่เกิน 2 มิลลิเมตร หน้าไม้เทเบิลเทนนิส ชั้นภายในหน้าไม้และชั้นวัสดุปิดทับต่างๆหรือกาว จะต้องสม่ำเสมอและมีความหนาเท่ากันตลอด ด้านหนึ่งจะต้องเป็นสีแดง และอีกด้านหนึ่งจะต้องเป็นสีดำ และสีกลมกลืนกันอย่างสม่ำเสมอไม่สะท้อนแสง ลำดับในการเล่น ประเภทเดี่ยว ฝ่ายส่งได้ส่งลูกอย่างถูกต้อง ฝ่ายรับจะตีโต้กลับไป หลังจากนั้นจะผลัดกันตีโต้ ประเภทคู่ ผู้ส่งลูกของฝ่ายส่งจะส่งลูกไปยังฝ่ายรับ ฝ่ายรับจะตีโต้กลับไป คู่ของฝ่ายส่งจะตีลูกกลับไป สลับกันในการโต้ลูก ผู้เล่นหนึ่งผู้เล่นทีมใดที่ได้ 11 คะแนนก่อนจะเป็นฝ่ายชนะในเกมนั้น แต่ถ้าผู้เล่นทั้งสองฝ่ายได้คะแนน 10 คะแนนเท่ากัน จะทำการดิว และผู้เล่นฝ่ายใดที่ได้คะแนน 2 คะแนนก่อนจะเป็นฝ่ายชนะ เครื่องแต่งกาย เสื้อผ้าที่ใช้แข่งขัน ปกติจะประกอบไปด้วยเสื้อแขนสั้นและกางเกงขาสั้น หรือกระโปรง ถุงเท้า และรองเท้า เสื้อแข่งขัน กางเกงหรือกระโปรง สีพื้นส่วนใหญ่จะเป็นสีอะไรก็ได้ แต่จะต้องเป็นสีที่แตกต่างจากลูกเทเบิลเทนนิส ในการแข่งขันประเภททีมและประเภทคู่
นักเรียนตั้งใจดูนะ
นักกีฬาจะต้องใส่เสื้อที่เหมือนกัน
จบไลฟ์แล้วเดี๋ยวคุณครูจะถามนักเรียนต้องตอบได้นะคะ
การแข่งขันระดับนานาชาตินักกีฬาทั้งสองฝ่ายจะต้องใส่เสื้อที่แตกต่างกัน เพื่อง่ายต่อการสังเกต แต่ถ้าหากผู้เล่นทั้งสองฝ่ายไม่สามารถตกลงกันได้ กรณีที่เสื้อเหมือนกัน จะทำการจับฉลาก ความปลอดภัยในการเล่นกีฬา 1. พื้นที่ตั้งโต๊ะเทเบิลเทนนิสจะต้องไม่ลื่น ไม่มีสิ่งกีดขวาง และต้องไม่มีหลุม 2. ควรแต่งกายลักษณะที่พร้อมจะเล่น สะดวกต่อการเคลื่อนไหว 3. ในการเล่นประเภทคู่ต้องระวังการวิ่งชนกันได้ 4. ถ้าเหงื่อออกควรเช็ดให้แห้ง โดยเฉพาะมือที่จับไม้ 5. ควรอบอุ่นร่างกายก่อนเล่นและหลังเล่น 6. ระวังการเคลื่อนที่ชนโต๊ะ 7. ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกัน เพราะอาจนำไปสู่การทำร้ายร่างกาย 8. ขณะที่ไม่สบายหรือเจ็บป่วยควรงดการเล่น 9. ไม่เล่นแบบหักโหมจนเกินไป 10. ไม่หยอกล้อเพื่อนในขณะเล่นกีฬา เพราะอาจทำให้เสียสมาธิ กีฬาเทเบิลเทนนิสไม่ค่อยเกิดอุบัติเหตุมากนัก เพราะไม่ใช่กีฬาปะทะ
โอเค
แต่ก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยอยู่เสมอ
ครูขออนุญาตโอเค จบ ที่เรียบร้อยกฎกติกาและ กฎกติกาเบื้องต้นเนาะของเทเบิลเทนนิสเนาะ ใคร มีคำถามไหมมีคำถามจะถามคุณครูไหมจากดูคลิปเมื่อสักครู่นี้ ก็คร่าวๆเนาะเปิดไมค์คุยกับคุณครูได้นะคะคุณครูเหงามากเลยนักเรียนไม่โต้ตอบกับคุณครูเนาะ ค้างแล้วหนึ่ง
<laughs>
การโต้ลูกการตีลูกแล้วก็การเล่นกันเป็นทีมใช่ไหมเป็นกีฬาที่ไม่มีแรงปะทะเนาะ เพราะฉะนั้นก่อนที่คุณครูจะจบไลฟ์ขอให้นักเรียนที่มีไม้กับลูกปิงปองเนาะ ตีลูกล่วงแล้วนับต่อเอาแค่100ลูกพอวันนี้ลุกขึ้นปฏิบัติเลยค่ะลูกแล้วก่อนที่คุณครูจะจบไลฟ์
เท่าไหร่นะครับ
ให้นักเรียนที่มีไม้กับลูกวอร์มร่างกายตัวเองตีลูกปิงปอง100ลูกล่วงแล้วนับต่อส่วนคนที่ไม่ได้เอามาหรือไม่มีไม้ในวันนี้ให้นักเรียนนะคะให้นักเรียนจบภารกิจหรือว่าเสร็จอะไรแล้วเนี่ยลงจากรถแล้วเนี่ยให้นักเรียนฝึกนะให้นักเรียนทำด้วยโอเคไหมคะ
โฟหรือว่าแบ็คครับ
โฟครับโฟ100ไอโฟ100พอลูกวันนี้เอาโฟ100พอ เพราะวันนี้เรามาเรียนกฎกติกากันเนาะแล้วก็
ที่
โอเค
เริ่มเลยไหมครับ
เริ่มเลยครับลูกเริ่มเลยครับ100ลูกพอลูกวันนี้100ลูกพอเดี๋ยวคุณครูจะดูให้คะแนน
ครบแล้วครับโฟ100
โอเคครบแล้วเดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บหนึ่งเนาะก่อนที่เราจะจบไลฟ์ไปเดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บหนึ่งนะคะ ทำโฟมเสร็จแล้ว back รอเพื่อนก็ได้ลูก back รอเพื่อนก็ได้ back สัก100ก็ได้ warm ร่างกายของเรา ได้ เนาะ ปิดกล้องไปประมาณ ครบแล้ว ครบแล้ว โอเคเดี๋ยวคุณครูขอฝากการบ้านนะคะฝากการบ้านให้นักเรียนไปฝึก back four อย่างละ500แล้วก็ฝึกเลี้ยงลูกนะคะตีลูกปิงปองเลี้ยงลูก20ลูกแล้วตีให้เข้าแก้วหรือกับถังกระป๋องน้ำโอเคไหม เลี้ยงลูก20ลูกแล้วตีให้เข้าแก้วน้ำโอเคไหมคะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะมา ฝึกกันในคาบโอเคไหม ใครไม่เข้าใจเลี้ยงลูกในแก้วแล้วตี เลี้ยงลูกอ่ะด้านโฟร์แฮนด์20ลูกแล้วก็ตีล่วงลงแก้ว โอเค โอเคอ่ะนักเรียนสวัสดีครับสวัสดีค่ะ เจย่าหน้าเธอยังไม่โอเคเลยอะแต่หน้าไม่โอเคแต่ไหว้แล้วนะ เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเลยอ่ะโอเคสวัสดีค่ะบ๊ายบาย